สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า อย่าง Deepal P สองศูนย์หนึ่ง รถซีดานพลังงานสะอาดจากจีน ที่มาพร้อมกับดีไซน์ ล้ำสมัย เทคโนโลยีอัจฉริยะ และราคาที่จับต้องได้บอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดาครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อน Deepal P สองศูนย์หนึ่ง มาในรูปทรงซีดานสปอร์ตที่ออกแบบมาได้อย่างเรียบหรูและทันสมัยด้านหน้ามีไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เรียวบาง พร้อมแถบไฟ Daytime Running Light ที่ต่อเนื่องไปถึงโลโก้กลางกระจังให้ความรู้สึกเหมือนรถยนต์ จากอนาคตกันชนหน้าดูเฉียบคมเส้นสายลู่ลมได้อย่างมีประสิทธิภาพล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์แบบแอโรไดนามิกช่วยลด แรงต้านลมและเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียมอย่างอชัดเจน ด้านท้ายของรถมีเส้นไฟแบบ light bar ยาวเต็มความกว้างของรถ พร้อมโลโก้ Deepal ที่เรืองแสงในตอนกลางคืนเพิ่มความโดดเด่น ไม่เหมือนใครเวลาเปิดไฟท้ายจะให้ความรู้สึกเท่และทันสมัยมากครับ มาดูเรื่องขุมพลังกันบ้าง Deepal P สองศูนย์หนึ่ง ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด สองร้อยสิบห้า แรงม้าแรงบิดทันใจที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้า วินาทีเรียกว่าตอบสนองทันใจไม่แพ้รถยนต์น้ำมันเลยครับ ส่วนแบตเตอรี่นั้นมีความจุ เจ็ดสิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง มาตรฐาน ซี ที ซี ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและออกต่างจังหวัดแบบสบายๆ ภายในห้องโดยสารของ Deepal P สองศูนย์หนึ่ง ก็ไม่แพ้ภายนอกเลยครับ เขาออกแบบมาให้ดูสะอาด ตาล้ำสมัย พร้อมวัสดุตกแต่งคุณภาพสูงเบาะหนังแบบ vegan leather นั่งสบายทั้งผู้ขับและผู้โดยสารตอนอหน้ามา พร้อมกับหน้าจอแสดงผลแบบลอยตัวขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วที่รองรับระบบสัมผัส และยังมีหน้าจอสำหรับผู้ขับแบบ Full Digital ขนาด สิบจุดสอง นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจนระบบปฏิบัติการภายในใช้เป็น HarmonyOS ของ Huawei ซึ่งลื่นไหล และใช้งานง่ายรองรับคำสั่งเสียงภาษาไทย มีระบบแผนที่นำทางแบบเรียลไทม์และยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างราบรื่นนอกจากนี้ยังมีระบบอัปเดตแบบ โอ ที เอ ที่ช่วยให้รถคุณทันสมัยอยู่เสมอ เรื่องความปลอดภัยก็หายห่วงครับ Deepal P สองศูนย์หนึ่ง มาพร้อมระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ แอล สอง ที่รวมถึงระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผัน อัตโนมัติระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้การขับขี่ในเมือง หรือการจอดในที่แคบเป็นเรื่องง่ายราคาจำหน่ายของ Deepal P สองศูนย์หนึ่ง ในประเทศจีนนั้น เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน หยวน หรือคิดเป็นเงินไทย ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นระยะทางวิ่งที่ไกลดีไซน์ หรูเทคโนโลยีล้ำ และระบบความปลอดภัยครบครัน เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง บิซิลหรือ Tesla Model สาม จะพบว่า Deepal P สองศูนย์หนึ่ง เน้นไปที่ความลงตัวระหว่างเทคโนโลยี และราคาที่ย่อมเยาทำให้เข้าถึงกลุ่มผู้ใช้งานที่ต้องการรถไฟฟ้าคุณภาพดีโดยไม่ต้องจ่ายแพงเกินไป แถมยังได้ดีไซน์ที่โดดเด่นไม่ซ้ำใครอีกด้วยใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้าใช้งานในชีวิตประจำวันที่ทั้งประหยัดพรีเมียมและขับสนุก Deepal P สองศูนย์หนึ่ง อาจเป็นคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามครับแล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับรถคันนี้ คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้เลยนะครับ